บทที่ห้าสิบหก เจลัง หลวงพ่อครับเป็นไปได้เหรอครับที่คนเราจะอยู่ได้ตั้งสามเดือนโดยไม่ต้องกินอาหาร ผมว่ามันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์ชิดเอ่ยถามหลังจากนายจรินลุกออกไปแล้ว ขัดสิโยมถ้าโยมเอาหลักวิทยาศาสตร์มาตัดสินมันขัดกันแน่ๆแต่สำหรับอาตมาไม่ได้คิดอย่างนั้น อาตมาไม่ยกย่องวิทยาศาสตร์ ว่าสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างให้มนุษย์ได้ ทั้งนี้ก็เพราะยังมีอีกหลายอย่างหลายเรื่อง ที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึง เช่นเรื่องกรรม เรื่องของจิตวิญญาณเป็นต้น ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ ในกรณีของโยม การที่หมอเขาไม่สามารถรักษาโรคให้โยมได้ เพราะเขาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ แต่อาตมาใช้วิธีการทางจิตรักษาให้หาย อย่าลืมว่าจิตวิญญาณนั้นมีพลังมากกว่าสสารหลายเท่านัก การที่ร่างกายของท่านสุวินไม่เน่าเปื่อย เพราะอาศัยพลังจิต ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ครับ เป็นไปไม่ได้ นั่นแหละอาตมาถึงไม่ยึดเอาวิทยาศาสตร์มาเป็นเกณฑ์ตัดสินในทุกกรณี เพราะว่าบางกรณี ที่วิทยาศาสตร์ตัดสินไม่ได้ แต่มนุษย์ทุกวันนี้ เขายึดวิทยาศาสตร์เป็นสรณะ เพราะเขาให้ความสำคัญกับร่างกายมากกว่าจิตใจ อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เช่นเรื่องจิตวิญญาณเป็นต้น ท่านกล่าวถึงความเชื่อพื้นเพของคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน เรื่องฌานสมาบัติที่หลวงพ่อพูดถึงเมื่อตะกี้ก็เป็นเรื่องของจิตใช่ไหมครับ ผู้มากวัยกว่าถามอีก นายขุนทองรู้สึกฟังไม่รู้เรื่อง จึงขอตัวไปนอน ถูกแล้วเป็นเรื่องของจิตโดยตรงทีเดียว คนธรรมดา จะสามารถเข้าฌานได้หรือเปล่าครับ ได้หากมีการฝึกจิต ถ้าเช่นนั้น ถ้าหากผมฝึกจิตผมก็สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้หรอกโยมบุคคลที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้นั้น มีเพียงสองประเภท คือพระอนาคามีที่ได้สมาบัติแปด กับพระอรหันต์ประเภท อุภโตภาควิมุตตะ นอกนั้นเข้าไม่ได้ พระโสดาบันและพระสกทาคามี เข้าไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ ถึงแม้ท่านจะได้สมาบัติแปดแต่ก็ยังเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้ เอาละอาตมาว่า โยมปฏิบัติไปดีกว่า เรื่องเหล่านี้ยังไกลตัว เอาเรื่องใกล้ตัวก่อน เรื่องไกลตัวเอาไว้ทีหลัง ท่านพระครูพูดตัดบท ครับ แต่หลวงพ่อครับ หลวงพ่อบอกผมตอนก่อนไปว่า กลับมาจะเล่าอะไรให้ฟัง เขาถือโอกาสทวงสัญญา ตกลงเล่าก็เล่า ความลับนะ ห้ามเอาไปพูดต่อ สัญญาได้ไหม ได้ครับ ผมให้สัญญา คนอยากฟังรับคำอย่างหนักแน่น เอาละถ้าอย่างนั้นอาตมาจะเล่าให้ฟัง และท่านจึงเล่าว่า ที่อาตมาถามถึงตะวนน่ะ เพราะเคยทำกรรมกับแกไว้สมัยที่อาตมาเป็นเด็ก นี่ก็ไปจัดการชดใช้มาเรียบร้อยแล้ว กรรมอะไรครับ อาจารย์ชิดถาม โกงค่าเรือจ้าง สมัยก่อนแกมีอาชีพพายเรือข้ามฟาก เก็บค่าโดยสารเที่ยวละหนึ่งสตางค์ อาตมาตอนนั้นเป็นนักเรียน ต้องข้ามฟากไปเรียนหนังสือฝั่งโน้น ก็ใช้บริการแกทุกวัน พอขึ้นท่า ก็แกล้งโยนก้อนหินเล็กๆ ลงไปที่ท้ายเรือ ทำเป็นว่าค่าโดยสาร แกก็ไม่ติดใจสงสัย เพราะผู้โดยสารคนอื่นๆเขาก็ทำอย่างนี้ โยนก้อนหินลงไปน่ะเหรอครับ เปล่า โยนสตังค์จริงๆ คือพอขึ้นท่า เขาก็โยนสตังค์ลงไปที่ท้ายเรือ มีอาตมาคนเดียวที่ใช้ก้อนหิน แกเคยจับได้บ้างไหมครับ ผู้สูงอายุถามอีก มือชั้นนี้แล้ว ถ้าถูกจับได้ก็เสียชื่อหมดนะสิ ท่านถือโอกาสคุย หลวงพ่อเก่งจังนะครับ คนฟังแซงชม อ้าว เก่งสิ ไม่เก่งได้หรือ แต่ขอโทษเถอะ เก่งในทางเลวทั้งนั้น แล้วท่านก็หัวเราะ คนฟังพลอยหัวเราะตาม จากนั้นท่านเจ้าของกุฏิจึงเล่าอีกว่า อาตมาโกงแกทุกวัน กระทั่งย้ายโรงเรียน พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ อาตมาเนี่ยย้ายโรงเรียนเป็นว่าเล่น ที่จังหวัดสิงห์บุรีสมัยนั้นมีโรงเรียนมัธยมอยู่แปดแห่ง อาตมาเรียนหมดทุกแห่ง แห่งละเดือนบ้าง สองเดือนบ้าง อย่างเก่งไม่เกินหกเดือน เสร็จแล้วก็ย้ายไปอีก ทำไมย้ายบ่อยจังครับ ถามอย่างสนใจ ท่านพระครูตอบอย่างภาคภูมิว่า ก็เขาเชิญให้ออก เรียนได้เดือนสองเดือนเขาก็เชิญให้ออก อาตมาเก่งเกินไป พวกครูเขาปวดหัวเพราะตามความเก่งกาจของลูกศิษย์ไม่ทันก็เลยเชิญให้ออก อาตมาก็ต้องย้ายไปหาที่เรียนใหม่ พอครบแปดแห่งแล้วหลวงพ่อทำอย่างไรครับ วนสองรอบหรือเปล่า คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองถามอย่างนึกสนุก วนสิ วนรอบสองแต่เขาไม่รับสักแห่งเดียวเขาบอกว่ารอบเดียวครูก็พากันลาออกหมดโรงเรียนแล้ว ถ้าขืนรับอาตมาเข้าเรียนรอบสอง ก็มีหวังผ่านโรงก็ต้องลาออก อาตมาก็เลยต้องไปเรียนที่บางกอกโน่นเอาละ จบเรื่องโรงเรียนก่อน มาเล่าเรื่องตะวันต่อ ครับตกลง แกรู้เรื่องที่หลวงพ่อโกงค่าเรือจ้างหรือยังครับ คนฟังถามนึกสนุกจะลืมปวดแผล รู้แล้วอาตมาบอกแกเมื่อกี้นี่เอง แต่เชื่อเถอะแกไม่บอกใครหรอก อาตมารับรองได้ หลวงพ่อแน่ใจได้อย่างไรครับ พอหลวงพ่อลงเรือมาแกอาจจะบอกลูกเมียแกก็ได้ คนมากวัยกว่าคาดการ แกไม่บอกหรอกโยมเพราะแกนอนพงาบพงาบ จะไปอยู่แล้วอาตมาดูแล้วว่าสี่ทุ่มคืนนี้แกก็ไปแน่ เห็นไหม นโยบายของอาตมาใช้ได้หรือเปล่า เลือกสารภาพตอนที่แกไม่ได้พูดแล้ว ท่านหัวเราะอีก แล้วนายขุนทองทราบเรื่องนี้หรือเปล่าครับ ถามเสียงเบาๆ ให้รู้ไม่ได้สิเจ้าหมอนี่เก็บความลับได้เสียที่ไหนล่ะ ท่านวิจารณ์คนมีศักดิ์เป็นหลาน พออาตมาไปถึงพวกลูกๆเขาก็ดีใจกันใหญ่บอกแม้หลวงพ่อใจดีจัง อุตส่าห์มาเยี่ยม แถมเอาทั้งของทั้งเงินมาให้ พระวัดอื่นมีแต่จะมาเอาของญาติโยม แต่หลวงพ่อวัดนี้ กลับมาให้ญาติโยม อาตมาก็นึกขำ ที่เขาชมต่อหน้าที่แท้เปล่าหรอก อาตมามาใช้หนี้ต่างหาก เขาก็พาอาตมาเข้าไปหาพ่อเขา อาตมาก็เข้าไปใกล้ๆ แล้วกระซิบที่ข้างหูแกว่า ตะวนจำอาตมาได้ไหม ที่เคยโดยสารเรือจ้างโยมเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนน่ะ แกก็พยักหน้า อาตมาก็พูดต่ออีกว่า โยมรู้หรือเปล่า อาตมาโกงค่าเรือจ้างโยมทุกวัน ไม่เคยให้สตังค์เลย โยนแต่ก้อนหินไปแทน นี่นะโยมก็ป่วยหนัก ถ้าอยากได้บุญก็อโหสิกรรมให้อาตมานะ เพราะตอนนี้อาตมาเป็นพระแล้ว และนี่ก็เงินสองร้อยบาท อาตมาใช้หนี้ค่าเรือจ้าง ส่วนพวกเครื่องดื่มเนี่ยคิดว่าเป็นดอกเบี้ย แต่โยมห้ามไปบอกลูกหลานนะ สัญญาได้ไหมล่ะ ขืนบอกเขาก็จะพากันเลิกนับถืออาตมา แกก็พยักหน้าอีก อาตมาก็โล่งใจที่ได้ใช้หนี้ไปอีกหนึ่งราย เสร็จแล้วอาตมาก็เทศโปรดเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย แกก็ฟังอย่างสงบ ก่อนกลับอาตมาก็บอกกรรมฐานให้ บอกว่าให้แกกำหนดพองยุบ ไปเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องห่วงลูกหลานหรือสมบัติ ให้เอาสติไว้ที่ท้องเท่านั้น แกก็พยายามทำตามที่อาตมาสอน ตกลงเรื่องนี้ แกกับอาตมารู้กันสองคนเท่านั้น ก็สรุปว่ารู้สึกโล่งอกโล่งใจเสียนัก แต่ตอนนี้สามแล้วนะครับหลวงพ่อ เพราะเพิ่มผมเข้ามาอีกคนหนึ่ง คนฟังแย้ง ไม่เป็นไร หลังจากสี่ทุ่มไปแล้ว ก็เหลือสองคนเท่าเดิม ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม อดีตอาจารย์จึงประเมินผลว่า ผมว่าเรื่องนี้ ในวนแกได้กำไรนะครับ ที่หลวงพ่อเทศโปรดแก แถมยังสอนกรรมฐานให้กำไรหลายสิบเท่าเลยเชียวแหละ ไม่เหมือนเรื่องเจลี รายนั้นขาดทุนอานไปเลย พูดแล้วก็หัวเราะ เจ๊ลังโยมไม่ใช่เจลี แล้วกัน ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาเสียแล้ว เอาละ ทีนี้โยมก็จะปฏิบัติต่อได้แล้ว อย่าลืมดื่มยาบ่อยๆนะ ดื่มต่างน้ำเลย จะได้หายเร็วๆ เอาละ ให้เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งอีกหนึ่งชั่วโมง วันนี้มีทุกขเวทนามากกว่าทุกวัน อย่าตกใจให้ตั้งสติกำหนดปวดหนอ ปวดหนอ ถ้าไม่หายก็ให้กำหนดว่า อดทนหนอ อดทนหนอ แล้วก็หันมากำหนดพองยุบต่อไป จนกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมง อาตมาเห็นจะต้องขึ้นไปทำงานต่อข้างบนแล้วนะ พูดจบท่านก็ลุกออกไปปิดประตูด้านหน้า และด้านหลังของกุฏิ แล้วจึงเดินขึ้นข้างบน สมชายมีกุญแจอีกดอกหนึ่งที่จะไขเข้ามาเองได้ โดยไม่ต้องตะโกนเรียกคนที่ขี้เซาอย่างในขุนทองให้มาเปิดให้เหมือนเช่นที่แล้วแล้วมา เมื่ออยู่คนเดียวอาจารย์ชิดจึงเริ่มเดินจงกรม รู้สึกปวดหนึบๆที่แผล หากเขาไม่สนใจ พยายามเอาสติจดจ่อกับการเคลื่อนไหวของเท้า เหลือบมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา ขณะนั้นเป็นเวลาสองทุ่มครึ่ง เขาจะต้องเดินไปถึงสามทุ่มครึ่ง จากนั้นก็จะนั่งไปจนถึงครบหนึ่งชั่วโมงตามที่หลวงพ่อสั่ง แต่ปัญหาก็คือจะรู้ได้อย่างไรว่าหมดเวลา คงจะต้องลืมตาขึ้นดูนาฬิกา เป็นครั้งเป็นคราว ทว่าการกระทำเช่นนั้น จะทำให้สมาธิไม่ต่อเนื่อง บุรุษวัยหกสิบรู้สึกสับสน ทางความคิดจนต้องหยุดเดินแล้วก็ตั้งสติกำหนด สับสนหนอ สับสนหนอ ยังไม่ทันจะหายสับสนก็ได้ยินเสียงทุบประตูปังๆพร้อมกับเสียงเรียกเข้ามาว่า ท่านพระครูอยู่หรือเปล่าครับช่วยเปิดประตูหน่อย อาจารย์ชิดจึงจำต้องเดินไปที่ประตูเพื่อจะเปิด หากก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะไม่มีลูกกุญแจ จึงหันกลับเพื่อจะไปปลุกนายขุนทอง พอดีกับนายสมชายไขกุญแจเข้ามาทางประตูด้านหลัง มีคนมาเรียกหลวงพ่อแน่ เขาบอกศิษย์วัด ครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้เอง ชายหนุ่มเดินไปหยิบพวงกุญแจที่ห้อยอยู่ตรงบันไดทางขึ้น แล้วจึงไขประตูเปิดให้ผู้ที่อยู่ข้างนอกเข้ามา ท่านพระครูจำวัดหรือยัง ภิกษุวัยเดียวกันกับเจ้าของกุฏิ ท่านมากับคฤหัสถ์สองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ยังหรอกครับ นิมนต์หลวงพ่อนั่งรอก่อน ประเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามให้ ภิกษุรูปนั้นจึงไปนั่งรอที่หน้าอาสนะ ส่วนผู้ติดตามทั้งสองให้เข้ามานั่งในกุฏิ นายสมชายจัดการชงน้ำชามาประเคนท่าน สำหรับคฤหัสถ์สองคน เขาแถมขนมปังกรอบชิ้นเล็กๆมาให้ด้วย บริการแขกเสร็จจึงขึ้นไปตามท่านพระครู อาจารย์ชิดหลบออกไปเดินจงกรมที่ด้านหลังโรงรถ เขาไม่ต้องการจะนั่งอยู่ณที่นั้น ด้วยเหตุผลสองประการ คืออาคันตุกะของท่านพระครูจะได้ไม่เหม็นกลิ่นเน่าจากแผลของเขาประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง เขาจะได้ไม่เสียเวลาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อท่านพระครูเปิดประตูหน้าบันไดออกมา ภิกษุอคันตุกะก็ยกมือไหว้ ทำความเคารพ ท่านรับไหว้ผู้ติดตามทั้งสองก้มลงกราบท่านเจ้าของกุฏิสามครั้ง ผมขอโทษที่มารบกวนท่านพระครูในยามวิกาลเช่นนี้ ภิกษุวัยห้าสิบเอ่ยขึ้นก่อน อย่าถือว่าเป็นการรบกวนเลยครับ วัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับท่านพระครูทุกเวลา ท่านเจ้าของกุฏิกับภิกษุผู้มีวัยและสมณศักดิ์เสมอกับท่าน ผมมีเรื่องด่วนจะมาเรียนปรึกษาท่านพระครู รอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ได้เลย ชวนญาติโยมเข้ามา คือเณรลูกวัดผมก่อปัญหาเสียแล้ว ลูกชายผมเองครับ นี่แม่เขาคฤหัสถ์ที่มาด้วยพูดขึ้น ทั้งเขาและภรรยามีท่าทางทุกข์ร้อน โดยเฉพาะภรรยานั้นมีดวงตาแดงช้ำ แสดงว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้มา เกิดอะไรขึ้นกับเณรลูกชายของโยมหรือ ท่านถามสองสามีภรรยา นิมนต์หลวงพ่อเล่าดีกว่าครับ บุรุษวัยสี่สิบบอกภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์ของเณรลูกชาย คืออย่างนี้ครับท่านพระครู โยมสองคนเนี่ยเขาพาลูกชายมาบวชเณรที่วัดผม ก็บวชมาตั้งแต่อายุสิบสี่จนอายุครบบวชพระเข้าปีนี้แล้ว เณรรูปนี้ขยันนั่งสมาธิมาก พอฉันเสร็จก็นั่งสมาธิ ไม่พูดไม่คุยกับใคร เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่บวชใหม่ๆ มาในช่วงหลังๆ นั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืนเลย ข้าวปลาอาหารไม่ยอมฉัน ภิกษุผู้มาเยือนเล่าความ ก็ดีแล้วนี่ มีลูกศิษย์ขยันปฏิบัติอย่างนี้ ท่านน่าจะภูมิใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดขัดขึ้น ครับ ผมก็ภูมิใจ โยมพ่อโยมแม่เขาก็ภูมิใจ แต่ตอนนี้มันเกิดยุ่งแล้วล่ะครับท่านพระครู ยุ่งยังไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิซัก คือตอนหกโมงเย็น เณรเขาออกจากสมาธิ แล้วก็ถือบาตรเดินออกจากวัดไปบิณฑบาต บิณฑบาตตอนหกโมงเย็นนะหรือ ครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ นั่นสิครับ เขาถือบาตรออกมา แถมสบงจีวรไม่มีติดตัวล่อนจ้อนออกมาจากห้อง พระเณรพากันตกใจ ถามว่าเณรจะไปไหน เขาก็ว่าผมไม่ใช่เณรนะ ผมสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พวกคุณต้องกราบผมสิ พระเณรเขาเห็นไม่ได้การ เลยไปบอกผม ผมก็ถามว่าเณรทำไมไม่นุ่งสบงห่มจีวรให้เรียบร้อย ไม่อายคนอื่นเขาหรือ ผมก็เลยถูกดุว่า คุณอย่ามาเรียกผมอย่างนั้นนะ ผมเป็นพระอรหันต์แล้วสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว พูดจบก็ถือบาตรเดินท่งท่งไปทางประตูหน้าวัด ผมก็เลยสั่งให้พระเณรช่วยกันจับ เขาก็วิ่งหนี ก็เกิดการไล่จับกันขึ้น ญาติโยมที่บ้านอยู่ใกล้วัดก็พากันมาดู แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเณรบ้า ผมก็เลยบอกให้โยมผู้ชายช่วยกันจับ กว่าจะจับได้เล่นเอาหอบไปตามๆกัน แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่วัดครับ ผมให้เขามัดไว้แล้ว ไปตามโยมพ่อโยมแม่เข้ามา เขาก็จำอะไรไม่ได้ พูดแต่ว่าผมเป็นพระอรหันต์ ผมเป็นพระอรหันต์ คุณมาจับพระอรหันต์มัดไว้อย่างนี้ จะต้องตกนรก ลูกดิฉันเป็นอะไรไปคะหลวงพ่อ ผู้เป็นแม่ถามเสียงเครือ เท่าที่ฟังเล่ามา อาตมาขอลงความเห็นว่า เขาหลงทางเสียแล้ว แบบนี้ลำบากแก้ยาก ท่านส่ายหน้าช้าๆแล้วจะทำไงดีล่ะคะ คราวนี้หล่อนร้องไห้ ต้องให้สึก เอาเถอะ พอสึกออกมา อีกหน่อยเขาก็มีลูกมีเมีย แล้วก็จะหายไปเอง ท่านพระครูบอกหนทางแก้ไข แต่ดิฉันอยากให้ลูกบวชตลอดชีวิตค่ะ อยากให้เขาบรรลุมรรคผลนิพพาน สตรีวัยสี่สิบรำพัน ภิกษุอคันตุกะจึงถามขึ้นว่า บวชต่อไปไม่ได้หรอครับท่านพระครู โยมแม่เขาอยากให้ลูกบวชตลอดชีวิต ไม่ได้แน่ เขาสร้างบุญบารมีมาแค่นี้ ถ้าไม่ให้สึก รับรองว่ากูไม่กลับ เชื่ออาตมาเถอะ แต่ดิฉันทำใจไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ ดิฉันมีลูกชายคนเดียว แล้วก็หวังมากว่า เขาจะได้เป็นพระอรหันต์ คนเป็นแม่รำพัน มนุษย์เราไม่ได้อย่างที่ใจหวังไปทุกคนหรอกโยม อาตมาว่าโยมจะต้องทำใจให้ได้ เอาเถอะ อีกหน่อยพอมีหลานมาให้อุ้ม โยมก็จะทำใจได้เองนะโยมนะ เมื่อพูดถึงหลาน สตรีวัยสี่สิบรู้สึกอบอุ่นลึกๆ ด้วยสัญชาตญาณของการดำรงเผ่าพันธุ์ จริงสินะ หากคนบรรลุนิพพาน เป็นพระอรหันต์กันหมด เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ก็ต้องสูญสิ้นไปจากโลกเป็นแน่แท้ หล่อนคิด หารู้ไม่ว่าสิ่งที่คิดนั้น มันเป็นไปไม่ได้ ต้องพาส่งโรงพยาบาลปากคลองสานหรือเปล่าคะ หล่อนถามอีก คราวนี้ด้วยความรู้สึกห่วงลูกมากกว่าห่วงมรรคผลนิพพาน ไม่ต้องหรอกโยม ถ้าให้สึกไม่ต้องส่งโรงพยาบาล แต่ถ้าไม่สึก ถึงจะต้องส่งโรงพยาบาล ก็ไม่มีโอกาสหาย ท่านพระครูพูดตามที่เห็น แต่ถ้าเขาไม่ยอมสึกล่ะครับ ท่านพระครู ผู้เป็นอคันตุกะยังวิตก ท่านก็ต้องเลือกโอกาสพูดกับเขาสิครับ คือเลือกพูดตอนที่เขาสงบแล้ว ตอนกำลังคลั่งอย่าเพิ่งพูด ท่านเจ้าของกุฏิแนะนำ จริงของท่าน แม้ผมก็ลืมข้อนี้ไปเสียสนิท ถ้าอย่างนั้นเห็นจะต้องลาละ ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาแนะนำ และภิกษุอคันตุกะรูปหนึ่ง กับคฤหัสถ์สองคนก็ลาเจ้าของกุฏิกลับ ท่านพระครูให้นายสมชายไปเรียกอาจารย์ชิดมาปฏิบัติในกุฏิ แล้วจึงขึ้นไปเขียนหนังสือต่อ เมื่อเดินจงกรมครบหนึ่งชั่วโมง บุรุษวัยหกสิบจึงกำหนดนั่ง เขาไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา เพราะนายสมชายเกิดใจดี นำนาฬิกาปลุกมาให้ยืม พร้อมทั้งตั้งเวลาให้เสร็จสรรพ อาการพองยุบชัดเจนในตอนแรกๆ ครั้นเวลาผ่านไปชั่วครู่ ความรู้สึกปวดแผลทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น และน้ำเหลืองก็ออกมามากผิดปกติ จนเสื้อกล้ามเปียกชื้น นึกถึงถ้อยคำของท่านพระครูที่ว่า วันนี้จะมีทุกขเวทนามากกว่าทุกวัน จึงไม่ได้ใส่ใจกับมันเพราะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องเป็นเช่นนี้ ขณะเผชิญกับเวทนากล้า บุรุษสูงอายุปลุกปลอบใจตนเอง ด้วยการนึกไปถึงสาวส้มป่อย ป่านชะนี้หล่อนคงกำลังทุกข์ทรมานไม่แพ้เขา ความรู้สึกว่ามีเพื่อน ทำให้เกิดกำลังใจมาต่อสู้กับทุกขเวทนาที่ได้รับ ถึงอย่างไรก็จะทนนั่งอย่างนี้ต่อไปจนกว่าจะหมดเวลา ทั้งจะไม่ยอมเปลี่ยนอิริยาบถเป็นอันขาด เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก หากคราวนี้คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่งเฉย เพราะตั้งใจไว้แล้วว่า จะไม่ขยับลุกไปไหนจนกว่าจะหมดเวลา เสียงนั้นดังขึ้นกว่าเดิม ตามด้วยเสียงเรียกชื่อนายสมชาย คนถูกเรียกอาบน้ำเสร็จพอดี จึงเดินออกมาเปิดประตู สมชาย ช่วยไปเรียนหลวงพ่อให้ไปดูส้มปล่อยด้วย อารวาสใหญ่แล้ว ฉันห้ามยังไงก็ไม่ฟัง เล่นเอาคนอื่นไม่เป็นอันได้ปฏิบัติกันละ แม่ชีเจียนบอกลูกศิษย์วัด เธอมากับเพื่อนชีอีกสองคน เพราะท่านเจ้าของกุฏิเคยสั่งไว้ว่า หากมีธุระด่วน และจำเป็นต้องมาพบท่านในยามวิกาล จะต้องมีเพื่อนมาด้วยสองคนเป็นอย่างน้อย แม้จะไม่ได้ลืมตาขึ้นดู หากหูของคนที่กำลังนั่งสมาธิ ก็ได้ยินเรื่องที่แม่ชีบอกนายสมชาย แล้วใจก็เลยนึกสงสารท่านพระครู ที่ต้องถูกผู้คนรบกวนทั้งกลางวัน กลางคืน โดยไม่เลือกข้างขึ้น หรือว่าข้างแรม